สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ เรื่องของน้องต้นข้าว สุปรียา นักร้องเด็กที่เสียงดีมีความสามารถมากๆ แต่ว่าเอ่อก็กำลังเจอกับกระแสวิจารณ์ที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันดูค่ะ โดยอิงจากคลิปวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากคลิปหนึ่งซึ่งมีมุมมองจากเอ่อท่านเรวัชกลิ่นเกษรอดีตนายตำรวจระดับสูงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจกันค่ะว่าทำไมเด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบสองถึงสิบสาม ปีคนนี้ถึงกลายเป็นประเด็นถกเถียงได้ขนาดนี้อะไรคือเหตุผลที่ท่านเรวัชออกมาปกป้องน้องอย่างแข็งขัน แล้วสังคมมองเรื่องนี้ยังไง โดยเฉพาะเอ่อประเด็นที่แบบว่าละเอียดอ่อนมากๆ คือเรื่องการเปรียบเทียบกับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเราจะมาดูกันว่ามันมีมิติอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ เรื่องนี้อืมน่าสนใจมากครับ เป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ดาราเด็กในบ้านเราได้เลย ยิ่งพอมีชื่อคุณพุ่มพวงเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ บริบทมันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ คือคุณพุ่มพวงนี่ไม่ใช่แค่นักร้อง แต่ท่านเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมไปแล้วว่าเป็นตำนานในใจคนไทยเยอะมาก การเอาใครมาเปรียบเทียบโดยเฉพาะเด็กที่กำลังโตเนี่ย มันก็เลยอืมกระตุ้นความรู้สึกคนได้ง่ายมาก เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับ น้ำหนักของการอ้างอิงถึงคุณพุ่มพวงในสังคมไทยเนี่ยมันสูงจริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะกันที่มุมมองของท่านเลยนะคะ คือการที่อดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มากๆ ท่านหนึ่งเนี่ยเอ่อกลายมาเป็น Fc หรือแฟนคลับของน้องต้นข้าว แล้วออกมาพูดปกป้องน้องแบบตรงไปตรงมามากๆ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันจุดประกายให้หลายคนหันมาสนใจเรื่องนี้แบบจริงจังขึ้น
ๆ ครับผม
ที่แข็งแรงมากๆเลย คือเน้นเรื่องเส้นทางชีวิตที่เอ่อยากลำบากของน้อง ตั้งแต่เริ่มร้องเพลงหาเงินตอนป สาม ใช่ไหมคะ ใช้ลำโพงเก่าๆแลกเงิน ห้าสิบถึงร้อย บาท บ้านเช่าบางทีก็แทบไม่มีกิน โดนเพื่อนบ้านว่าเรื่องเสียงดังอะไรแบบเนี้ย ท่านเล่าให้เห็นภาพความสู้ชีวิตมาก
ครับ อือหือ ฟังดูลำบากจริง ๆ นะครับ เด็กตัวแค่นั้น
ๆ ใช่ค่ะ แล้วท่านก็ยังเน้นเรื่องความกตัญญูด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นคุณค่าที่สังคมไทยให้ความสำคัญมากจริง ๆ ท่านเล่าว่าน้องขอบคุณผอโรงเรียนกาญจนาที่ให้เรียนฟรีให้ที่พักอาศัย
ครับ การให้ที่พักบ้านครูนี่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การเน้นเรื่องพวกเนี้ยมันสร้างภาพที่บวกมากๆ แล้วก็น่าเห็นใจให้น้องต้นข้าว
ครับ มันทำให้คนฟังรู้สึก เอ่อ อยากเอาใจช่วยมากขึ้น
นอกจากเรื่องส่วนตัวท่านยังชี้เรื่องความรับผิดชอบที่ดูจะเกินวัยไปหน่อย คือต้องทั้งเรียนทำการบ้าน แล้วยังต้องไปร้องเพลงหาเงินทุกวันอีกไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน
ครับ ภาระหนักมากนะครับสำหรับเด็กอายุ สิบส สิบสอง
ค่ะ แต่จุดที่ท่านแสดงจุดยืนชัดเจน แล้วก็ใช้คำค่อนข้างแรงเลย ก็คือตอนที่ตอบโต้คนที่วิจารณ์น้องอะค่ะ ท่านมองว่าผู้ใหญ่บางคนกำลังอิจฉาเด็ก
ครับผม
โดยเฉพาะคนที่เปรียบเทียบน้องกับคุณพุ่มพวงในทางลบๆ ท่านใช้คำว่าจังไรจริง ๆ เลยนะคะ
โอ้โห คำนี้แรงมากครับ
แรงมาก
สะ สะท้อนอารมณ์เลยนะเนี่ย
แรงจริง ๆ ค่ะ แล้วท่านก็ย้ำตลอดว่า น้องอายุยังน้อยแค่ สิบสอง หรือ สิบสาม ปี การควบคุมตัดสินใจเรื่องต่างๆ การแสดงภาพลักษณ์หรือสไตล์เนี่ย มันก็ยังแบบว่าทำได้ไม่เต็มที่เนาะ
ครับ ยังต้องพึ่งพาผู้ใหญ่เยอะ
ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่ควรจะเมตตาสงสาร ให้โอกาสมากกว่าจะมาตัดสินจับผิดกันรุนแรงขนาดนั้น
ครับผม
และประเด็นที่ร้อนสุดๆเลย คือการเปรียบเทียบกับคุณพุ่มพวง ท่านก็ปกป้องเต็มที่เหมือนกัน ชี้แจงว่าน้องต้นข้าวเองก็เคารพคุณพุ่มพวงเป็นแม่ครูอยู่แล้ว ไม่ได้คิดจะไปเทียบชั้นอะไรเลย
ครับ คนละรุ่นกันแล้วจริง
ค่ะ ท่านบอกว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วการนำเพลงครูมาร้องก็เหมือนช่วยสืบทอดให้คนรุ่นหลังไม่ลืม แล้วเพลงต้นฉบับก็ยิ่งดังขึ้นไปอีก ท่านยกตัวอย่างตัวเองด้วยนะคะ ที่เคยร้องเพลงคุณสายัณห์ สัญญา แล้วเจอปัญหาลิขสิทธิ์
อ๋อ ครับครับจำได้ ท่านเคยเล่าอยู่
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าถ้าไม่มีใครเอามาร้องต่อ เพลงดีๆ ก็อาจจะหายไปเลย
ครับ สิ่งที่น่าสนใจในการออกมาพูดของท่านนะครับ คือการที่ท่านใช้สถานะทางสังคมเดิมของท่านเนี่ยแหละ อดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันช่วยเพิ่มน้ำหนักความน่าเชื่อถือให้ความเห็นของท่านทำให้สื่อสังคมให้ความสนใจมากขึ้นจริง
จริงค่ะ มีผลมากๆเลย
ๆ แล้วอย่างที่คุยกัน การที่ท่านเลือกเน้นเรื่องสู้ชีวิต ความจน ความกตัญญูเนี่ย มันไม่ใช่แค่เล่าเรื่องเฉยๆนะครับ แต่มันคือการดึงเอาคุณค่าที่สังคมไทยให้ความสำคัญมากๆเนี่ย มาสร้างเป็นเหมือนกรอบป้องกันทางศีลธรรมให้น้อง มันทำให้การวิจารณ์น้องไม่ใช่แค่เรื่องว่าชอบไม่ชอบการแสดง แต่กลายเป็นเรื่องว่า เอ๊ะ นี่กำลังรังแกเด็กที่ลำบากหรือเปล่า ผิดศีลธรรมไหม ซึ่งมันทำให้คนฟังคล้อยตามเห็นใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
อือหือ วิเคราะห์ได้น่าสนใจมากค่ะ
ถ้ามองกว้างขึ้นไปอีกนิด การออกมาครั้งนี้ของท่านก็เลยไม่ใช่แค่การแสดงความเห็นส่วนตัว แต่มันเหมือนกับเป็นการพยายามจัดวางหรือเฟรมประเด็นนี้ในสังคมใหม่ ให้มองผ่านเลนส์ของความเมตตา การให้โอกาส มากกว่าจะมองแค่เรื่องศิลปะอย่างเดียว
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
แล้วมันก็จุดคำถามที่น่าสนใจตามมานะครับว่า เออ แล้วจริง ๆ เด็กอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยเขามีอำนาจตัดสินใจ ควบคุมภาพลักษณ์ตัวเอง สไตล์การแต่งตัว การแสดงบนเวทีได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ หรือว่าจริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในการดูแลจัดการของผู้ใหญ่เบื้องหลังซะส่วนใหญ่ อย่างในคลิปก็มีพูดถึงนะครับว่าเรื่องแต่งตัวอะไรพวกนี้ผู้ใหญ่น่าจะจัดการให้
ใช่ค่ะ มีพูดถึงอยู่
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นการวิจารณ์ที่ตัวเด็กอย่างเดียว มันก็อาจจะ อืมไม่ใช่ภาพทั้งหมดของเรื่องนี้เท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องอำนาจตัดสินใจของน้องเองนี่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็โยงไปถึง feedback จากสังคมเลยนะคะ เพราะเหมือนหลายความเห็นก็ไปโฟกัสที่เรื่องรูปลักษณ์ภาพลักษณ์นี่แหละ ที่ทำให้เสียงแตกเป็นสองฝั่งชัดเจน
ครับผม
ฝั่งที่สนับสนุนก็จะเห็นด้วยกับแนวทางของท่านไปเลย คือชื่นชมความสามารถ ความพยายามความกตัญญู มองว่าน้องนำเพลงเก่ามาร้องก็ดีแล้ว เป็นการสืบสาน ควรให้กำลังใจเด็ก
ครับ ให้โอกาสเด็กสู้ชีวิต
ใช่ค่ะ บางคนบอกเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยซ้ำแต่อีกฝั่งเสียงวิจารณ์ก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มักจะเน้นไปที่เรื่องเอ่อรูปลักษณ์ภายนอก การแต่งตัวท่าทางที่บางคนมองว่ามันจงใจเลียนแบบคุณพุ่มพวงมากไป
อืม ประเด็นนี้แหละ
จนดูไม่เป็นธรรมชาติ หรือว่าขาดความเป็นตัวเองไปอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ เข้าใจได้ครับ
มีตัวอย่างในคลิปเลยค่ะ ชัดมากเรื่องทรงผม ตอนน้องไว้ผมยาวก็มีคนบอกยาวไป ไม่เหมือนเดิม พอเปลี่ยนไปตัดสั้น ซึ่งน้องก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจกับแม่ผึ้งเนาะ
ครับผม
ก็โดนอีกว่า สั้นไปเหมือนไป โอ้ยมันสะท้อนเลยนะคะว่า การจะทำให้ถูกใจทุกคน หรือที่เขาว่ารอยพ่อพันแม่เนี่ย มันยากจริง ๆ
ยากมากครับ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในที่แจ้งแบบนี้
ใช่ค่ะ นอกจากผมแล้ว เสื้อผ้า สไตล์การแต่งตัว ท่าเต้นบนคอนเสิร์ต ก็ยังโดนหยิบมาเปรียบเทียบกับคุณพุ่มพวงตลอด วนกลับมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ครับ ประเด็นร้อยพ่อพันแม่นี่สะท้อนความซับซ้อนของการจัดการภาพลักษณ์ในที่สาธารณะได้ชัดเจนมากนะครับ โดยเฉพาะกับศิลปินเด็กที่แบบยังค้นหาตัวเองอยู่ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีกรอบป้องกันทางอารมณ์แข็งแรงพอจะรับมือเสียงวิจารณ์ที่มันหลากหลาย แล้วก็ถาโถมเข้ามาขนาดนี้
จริงค่ะ มันหนักมากสำหรับเด็กนะคะ
ทีนี้ถามว่าทำไมการเปรียบเทียบกับคุณพุ่มพวงมันถึงได้อ่อนไหวจุดติดง่ายขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกคือสถานะตำนานที่แตะต้องยากของคุณพุ่มพวงในวงการลูกทุ่งไทย การเปรียบเทียบอะไรก็ตาม มันเลยมักจะถูกมองว่าเป็นการท้าทายหรือไปลดทอนคุณค่าของต้นฉบับ มันไปโดนปมเรื่องความเป็นของแท้ authenticity กับการเลียนแบบ imitation ซึ่งเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันตลอดในโลกศิลปะอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันมีประเด็นเรื่องความเป็นต้นฉบับอยู่
ครับ แล้วถ้ามองกว้างขึ้นไปอีก เรื่องน้องต้นข้าวเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของศิลปินคนเดียวนะครับ แต่มันสะท้อนการปะทะกันของมุมมองในสังคมไทยเลย เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ความคาดหวังที่เรามีต่อศิลปินรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะเด็กๆ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายุคนี้ พลังโซเชียลมีเดียมันแรงมากจริง ๆ ทั้งสร้างทั้งทำลายได้ในเวลาสั้นๆ เลย
ใช่เลยค่ะ โซเชียลมีเดียมีผลมาก
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ไอเสียงวิจารณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมาจากความห่วงใยเรื่องมาตรฐานศิลปะจริง ๆ หรือมันมีอย่างอื่นปนอยู่ด้วย อย่างที่ท่านเรวัชบอกว่าอาจจะมีความอิจฉา หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น เช่น ความรู้สึกไม่สบายใจ ความหวงแหนของคนรุ่นเก่า ที่เห็นเด็กรุ่นใหม่มาทำเหมือนไอดอลในตำนานของเขาอะไรแบบนั้น
อื ม เป็นไปได้หลายอย่างเลยนะคะ
ครับ มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่ชอบไม่ชอบการแสดงก็ได้ครับ
เป็นมุมมองที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงแรงจูงใจเบื้องหลังคำวิจารณ์เลยนะคะ และถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมา มีพูดถึงอนาคตของน้องต้นข้าวไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผม
ในคลิปก็มีพูดถึงนะคะ ผู้ให้ความเห็นเขาก็มองว่า น้องยังเด็กมาก เพิ่ง สิบสาม เอง เส้นทางยังอีกยาวไกล อยู่ในช่วงเรียนรู้พัฒนาฝีมือ แต่ว่าด้วยพื้นฐานความลำบาก ความมุ่งมั่นที่ผ่านมา ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าน้องมีศักยภาพนะ ที่จะโตไปเป็นเด็กที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตได้
ครับ ดูมีแววมีความตั้งใจ
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า พอน้องโตขึ้นการเปลี่ยนแปลงมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ทั้งรูปร่างหน้าตาบุคลิก สไตล์การร้องการแสดงมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามวัยตามประสบการณ์
ครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของการเติบโต
ค่ะ เขาก็เลยฝากไปถึง F C ว่า ฝากพ่อพ่อแม่แม่ F C เนี่ยทำใจไว้รอเลย เหมือนบอกให้เตรียมใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงนิดนึง ภาพจำวันนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมในวันหน้า
ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ ในคลิปยังพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ ห้า กันยายนที่กำลังจะมาถึง ว่าเป็นอีกเวทีสำคัญที่จะได้เห็นพัฒนาการของน้องด้วย
ครับ ถ้าจะลองสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ จะเห็นภาพความซับซ้อนหลาย ๆ ชั้นเลย ที่อยู่รอบตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ แต่ก็ต้องแบกรับทั้งอดีตที่ยากลำบาก ปัจจุบันที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงวิจารณ์ และอนาคตที่ไม่แน่นอน ภายใต้ความคาดหวังของสังคม
ค่ะ ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
เราเห็นชัดเลยว่าบทบาทของคนที่มีอิทธิพลในสังคมอย่างท่านเรวัชเนี่ยเข้ามาชี้นำหรือปรับมุมการรับรู้ของคนได้จริง ๆ ซึ่งก็สร้างแรงกระเพื่อม มีทั้งคนเห็นด้วย เห็นต่าง
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นสำคัญมากๆ คือพลังของสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างคุณพุ่มพวง ที่ยังคงมีอิทธิพลสูงมาก และความละเอียดอ่อนที่คนมีต่อมรดกของท่าน การแตะเรื่องนี้เลยต้องระวังมากๆ
ใช่เลยค่ะ
ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมปัจจุบัน
อืม ผมว่ามันสะท้อนแรงกดดันมหาศาล แล้วก็ความย้อนแย้งหลาย ๆ อย่างที่ศิลปินเด็ก หรือเยาวชนเก่ง ๆ แต่ขาดโอกาสต้องเจอในยุคดิจิทัลนี้ ที่ทุกก้าวทุกการกระทำมันถูกจับจ้อง ประเมิน ตัดสินเร็วมาก ง่ายมาก แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ ถ้าจะสรุปแก่นกลางของความขัดแย้งนี้ อาจจะพูดได้ไหมคะว่า มันเป็นการสู้กันของสองกระแสหลัก ๆ คือ หนึ่ง ความอยากสนับสนุนให้โอกาสเด็กที่สู้ชีวิตมีความสามารถ กับอีกกระแสคือเสียงวิจารณ์ ที่ถึงแม้จะมีหลายมุม แต่ก็มักจะถูกโยงไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานระดับตำนานอย่างคุณพุ่มพวง ซึ่งมันก็ ละเอียดอ่อนหาจุดลงตัวยากมากๆ
ครับ น่าจะประมาณนั้นเลยครับ เป็นการปะทะกันของสองมุมมองนี้จริง ๆ และสุดท้ายเนี่ยครับ อยากจะชวนให้ลองมองไปไกลกว่าแค่น้องต้นข้าว หรือการเปรียบเทียบกับคุณพุ่มพวง และลองถามตัวเองดูนะครับว่า จริง ๆ แล้วสังคมเราเนี่ยมีความคาดหวังที่ซับซ้อนอะไรอีกบ้าง ต่อเยาวชนที่เก่ง มีพรสวรรค์ แต่มาจากพื้นเพที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีต้นทุนสูง ภูมิหลังที่ยากลำบากของพวกเขา มันส่งผลต่อเพดานความสำเร็จไหม หรือส่งผลต่อรูปแบบการสนับสนุน หรือเสียงวิจารณ์ที่เขาได้รับ แตกต่างจากเด็กที่มีต้นทุนสูงกว่าหรือเปล่าอย่างไร
โอ้โห เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ การคิดเรื่องนี้ต่ออาจจะช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อนแบบนี้ ได้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้ครับ
ไม่เคยร้องเลย
เอาไหมเอาอ่ะสักนิดหนึ่ง
จะจะไม่กลับหลังจะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ตอนหน้าแม่พ่อวันจะ อ๋อน่าได้แค่นี้ค่ะน่าจะได้แค่นี้ <laughs> ดูจากการร้องอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะหนูว่าไม่เคยจะร้องเพลงนี้ ไม้ขันหมาก อะไรเนี่ยอยู่ดีๆหนูก็เป็นตู้เพลงไปทั้งนั้น กำลังคุยอยู่สักสักท่อนหนึ่งอาจารย์แคมป์ได้ไหมคะได้ได้ได้
อ่า อ่าอ่ามามา
ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้าใครอยากฟังไม้ขันหมาก สักท่อนหนึ่งนะคะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้อง ชะเง้อมองโอ นา แทบขาดเออ ใจ ลองดูสักท่อนหนึ่งนะแม่นะ โอ้โอ้ ยัง ยัง โอ้โอ้คู่มันคู่ไม้ ต้องกลายกลับ มาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพลันแปล ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก ศึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอวาดวิมานเอาไว้ วิไรลูกจะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพันตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกร้างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญครำ ช้ำระดี ขอบคุณค่ะ เอาแค่นี้ก่อน
อีกนิดเดียวเอง
จะจบเพลง
จบอยู่แล้ว
จริง เดี๋ยวไปซ้อมมาให้แม่นก่อนนะคะ
จ้า
พี่ปิงค่ะ
ว่าไงลูก ฮะ เอ่อ น้องอะไรนะมาจากสุพรรณน่ะ
น้องเกด
น้องเกรซ
โอ้พี่ปิงจำไม่ได้นิสัยไม่ดีโอ้โหสวัสดีค่ะน้องเกดโหคิดถึงคิดถึงไม่เจอตั้งนาน
โห ถามเรากระซิบอยู่ข้างในหูนี่
พี่ปิงอย่าไปพูดน้องเสียใจ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลำบากค่ะต้นเป็นต้นข้าวค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่ปิง
ทำไมจ๊ะ
แค่เนื้อเพลงจำไม่ได้เลย
<laughs> เอา
ขอบคุณแก๊งนู้นนะคะเต้นอยู่ท้ายนู่น จำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อพี่ก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉัน เป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร ช่วยกันหน่อยน้องกิฟ น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องขวัญก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแพรน้องคิมน้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ลายกระเป๋าก็คอคอได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี เต้นก่อนค่ะไม่งั้นไม่รับรางวัลนะคะ ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องขวัญก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแพรน้องคิมน้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ลายกระเป๋าก็คอคอได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี ถ แถวเนี้ยมีคนจริงใจไหมจ๊ะ ใครจริงใจ ยกมือขึ้นสูงสูง อยากเจอคนจริงใจจ้า อ้าว อ๋อ ขอโทษค่ะ ดวงตาดวงใจจ้า ขอโทษด้วยนะคะ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับผู้เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอิ่มลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังนี้ดีทั้งปวงเป็นที่สุดแทนห่วงการเทียบสิ่งใดๆประหนึ่งพบรักทรงคุณแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกายใจผลพลอยพลายราวรอยจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ พี่แดนเซอร์ร้อนไหมคะ หมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสใจไม่เปลี่ยนใจบ้าง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองคงมุ่งประสงค์สองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสองครองสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชูมือขึ้นหน่อย